โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏ อยู่โดยพระคุณมีสัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประกอบด้วยพระคุณมีบารมี30ทัศ พระ มหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้นพร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล่าว พาหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจา อารามรุขเจตยานิ มนุสาพยตาชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรณังคโต จตาริอริยสัจจานิสมปัญญายาปัสสติ ดุขังดุขสมุปปดังดุขัสสะจะติกมัง อริยันจทังคิกังมัคขังดุขูปสมคามินัง เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดเครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นะหิปาปังกตังกัมมัง สัจฉุคีรังวมุจจติ ดาหันตังพาลมันเวติ ภัสมาชันโนวะปาวโก ก็กรรมชั่วอันบุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผล เหมือนน้ำนมที่รีดในขณะนั้นยังไม่แปรเปลี่ยน ไปฉะนั้น บาปกรรม ย่อมติดตามเผาผลาญ คนพาล ดุจไฟ ที่เถ้ากลบไว้ ฉะนั้น ยังเอสาสหเตชัมมี ตัณหาโลเก วิสัตติกา โสกาตัสสะปวัฏฐันติ อภิวุธังววีรนัง โยเจตังสหเตชัมมิง ตัณหังโลเกทุราจยัง โสกาตัมหาปปะทันติ อุดาวินดูวาโปครา ตังโววัฏามิภัททังโว ยาวันเตทะสมาคาตา ตัณหายามูลังคณทา อุสิรัตโทวาวีรนัง มาโวนรังวาโสโตวะมโรพันชิปุนาปุนัง ตัณหานั่นเป็นธรรมชาติลามกคือชั่วช้าซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลกย่อมครอบงำบุคคลใด ได้ ความโศกทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้น ดุจหญ้าคมบางถูกฝนตกรดแล้วเจริญขึ้นฉะนั้น แต่ผู้ใดย่ำยีตัณหาเป็นธรรมชาติลามกชั่วช้านั้นได้ ซึ่งยากที่ใครๆในโลก จะล่วงเลยได้ ความโศกทั้งหลายย่อมตกไปจากบุคคลนั้น เหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัวฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะบอกแก่ท่านทั้งหลายว่า ขอความเจริญจงมีแก่พวกท่านบรรดาที่ประชุมกันแล้วณที่นี้ ท่านทั้งหลายจงขุดรากตัณหาเสียเถิดอย่างผู้ต้องการรากหญ้าแฝก ขุดหญ้าคมบางฉะนั้น มารอย่าระรานพวกท่านบ่อยๆดุจกระแสน้ำระราน ไม้อ้อ ฉะนั้นณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคัมภีร์ ขุททกนิกายวิมานวัตถุว่าด้วย รัชชุมาลาวิมาน มาแสดง ให้แก่ ท่าน สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเพื่อจะได้ อาศัยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมา คิด นำมาตรึกตรองพิจารณา จนเกิดโยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ซึ่งก็จะทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือเป็นปัญญาเห็นสภาวะธรรม ตามคำสอนนั้นและให้เกิดสัมมาสังกัปปะ หรือสัมมาสังกัปโป คือคิดตรึกตรองไปตามคำสอนนั้น อันจะเป็นเหตุให้เกิดกุศลหรือบุญบารมี เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดการพูด การ กระทำทางกายทางวาจา และเกิดความเพียร ความเจริญกุศลต่างๆเป็นที่พึ่งแก่ชีวิตของตนได้โดยเฉพาะอริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่ง เมื่อบุคคลมาใช้สอยทรัพย์เหล่านี้แล้วก็จะได้ อริยะคือความประเสริฐได้แก่ประโยชน์สุขของ อริยทรัพย์เหล่านี้มีศรัทธาเป็นต้น จะได้นำรัชชุมาลาวิมานซึ่งมีคำเริ่มต้นว่าแน่เทพธิดาท่านมีวรรณะงามยิ่ง มาแสดง รัชชุมาลาวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระมีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถีสมัยนั้น มีพราหมณ์คนหนึ่งในหมู่บ้านขยาหมู่บ้านขยานี่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ได้ยกธิดา ของตนเนี่ยให้บุตรพราหมณ์คนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกันนะ นางเมื่อไปมีสามีแล้วก็ครอบครองความเป็นใหญ่ในเรือนนั้น นางก็ได้เห็น ลูกสาวทาสีในเรือนนั้นแล้วไม่ชอบหน้านี่เป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายจะต้องสังเกต ตัวเองและก็บุคคลอื่นๆไว้ ว่าทำไมไอ้คนเพิ่งมาเจอกันแล้วมันถึงโกรธกัน มันมีรักแรกพบ ก็มี แล้วก็ โกรธหรือเกลียดหรือ ริษยาจองเวร ผูกอาฆาตในทันทีที่พบกันก็มี บางทีก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วได้ยินเสียงก็โกรธแล้วก็มี ได้ยินเสียงรักแล้วก็มี นี่มันเป็นเรื่อง ความยาวนานในวัฏสงสารอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่อง อานุภาพของไอราคะโทสะ ซึ่งมันเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่มีกำลัง เข้มแข็ง ยิ่งใหญ่ติดตามมา ทำงานอยู่ตลอดเลย พอไปเห็นลูกสาวทาสีลูกสาวนะไม่ใช่เป็นตัวทาสีในเรือนนั้นแล้วก็ไม่ชอบหน้าเลย โกรธทันทีแล้วตัวเองมันเป็นใหญ่ อยู่ในบ้านนั้น เพราะว่ามาเป็น ภรรยาของเขา นับแต่เห็นมานางก็แสดงอาการฮึดฮัด พอเห็นปุ๊บนี่ <laughs> ไม่รู้แล้วเรื่องอื่นไม่รู้แล้วโกรธเกลียดไอ้เด็กคนนี้จริงๆเลย ด่าว่าด้วยความโกรธ มันโกรธเกลียดในใจแล้วไม่พอนะ พยาบาท คือความโกรธเนี่ยมันก็เผาตัวมันเองแล้ว เผาสิ่งที่เกิดร่วมกับมันแล้วไม่พอ มันก็ยังตามมาเผา ให้คิดไปกับไอ้ความโกรธ แล้วเกิดเขาเรียกว่าจีวิญญัตด่า เคลื่อนไหวลิ้นเคลื่อนไหวริมฝีปาก เคลื่อนไหว ฐานที่ออกเสียงอยู่ในบริเวณปากเนี่ยออกด่า ด้วยอานุภาพ โทสะ ท่านทั้งหลายจง ได้มองเห็น ว่าอานุภาพของชีวิตเราเนี่ยมันตกอยู่ใน อำนาจของโลภโกรธหลงนะ เป็นเหมือนกับ พระเจ้าเทพเจ้า ที่ลิขิตชีวิตเรานะ อย่าไปนึกว่าอะไรมันมาลิขิตชีวิต ไม่มีหรอกพระเจ้าไม่มีหรอก พระพรหมพระอิศวรแต่ไอ้โลภโกรธหลงนี่แหละ มันลิขิตชีวิตตลอดเวลา แม้กระทั่งนอนหลับ แต่หลับไม่สนิทฝันเนี่ย มันก็มีโลภมีโกรธมีหลงเข้าไป ทำให้ฝันไปได้ บุคคลที่ไม่ฝันนะมีคนเดียวคือ พระอรหันต์เพราะท่านไม่มีโลภโกรธหลงไม่วิปลาสแต่พวกเราเนี่ยวิปลาส วิปลาสอันแรกเลยก็คือ มันมีตัวเรามีตัวเขา เห็นแล้วเนี่ยไอ้คนนี้มัน น่าเกลียดก็ด่าว่าด้วยความโกรธ แล้วชูกำหมัดให้ลูกสาวทาสีนั้นอ้าว ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ใหญ่โต บ้าไปเลยนะ ไปโกรธเด็กแล้วก็ชูกำปั้นให้มันอีกแต่คนอย่างนี้มีมากนะ ในโลกนี้และตัวเราเองก็เป็นได้ ไม่เชื่อท่านลอง สมมุติว่าตัวเองเป็น ผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้ชาย แล้ว ผู้ชายก็ยกอำนาจความเป็นใหญ่ในบ้านให้เราก็กลาง พอไปเจอหน้า คนใช้ เอาลูกคนใช้ก็แล้วกันแล้วโกรธมันจะทำไงตัวเรา ว่าตัวเรานี่โก้จริงๆเลยเวลาใหญ่แล้วกลางมีมานะแล้วเวลาด่าเขาเนี่ย ทำยังไงนี่ เรื่องจริงของชีวิตเราเก่งทุกคนแหละเวลาเราโกรธเราเก่งทั้งนั้น แต่ รู้ไหม ว่าไอ้ความโกรธเนี่ย เมื่อมันมามีอำนาจเหนือชีวิตเราแล้วเนี่ยมัน <coughs> นำอะไรมาให้ มันนำอกุศล กรรมมาให้และก็วิบากของอกุศลกรรม จะทำให้เราได้ไปเกิดในที่ที่มันมีคน หรือมีสัตว์โกรธเก่งอยู่ที่นั่นเยอะๆก็คือนรก หรืออสุรกายหรือเปรตเบาๆก็สัตว์เดรัจฉานนะ เมื่อ ชูกำหมัดให้ลูกสาวทาสีนั้นแล้วผูกอาฆาตอยู่นะ เมื่อลูกสาวทาสีเติบโตขึ้นพอจะทำการงานได้ก็คงอายุไม่เท่าไหร่หรอก 4-5 ขวบ นางก็ใช้เข่าศอกกำหมัดทุบตีเธอ เหมือนผูกอาฆาตกันมาในชาติก่อนๆหลายชาติที่เดียว มันไม่ได้เพิ่งมาเป็นชาตินี้หรอกมันมีเป็นมาหลายชาติ พุทธเจ้าก็บอกว่าอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยว่าโดยย่อคือทุกอริยสัจ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นะสวดมนต์ตอนเช้าๆถ้าท่านสวดหรือได้ยินเขาสวด สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์สรุปว่าทุก สรรพสัตว์ในวัฏสงสารนี่คือทุกอริยสัจทั้งนั้นเพราะมันประกอบด้วย ขันธ์ห้า หรืออาจจะไม่ครบขันธ์ห้าก็ได้มีขันธ์สี่ก็ได้เช่นพวกอรูปภพ มีนามขันธ์สี่หรือพวกอสัญญสัตตพรหมก็มีรูปขันธ์อย่างเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็ชื่อว่าทุกอริยสัจเกิด และไอ้ทุกอริยสัจเหล่านี้นั่นแหละ มันก็ไล่ล่าจองเวรโลภโกรธหลง กับทุกอริยสัจด้วยกัน เนี่ย เรื่องทุกเรื่องที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เราก็ทุกอริยสัจเขาก็ทุกอริยสัจทุกๆคนเป็นทุกอริยสัจเพราะประกอบด้วยรูปนาม มันไม่ได้เป็นสัตว์ไม่ได้เป็นบุคคลไม่ได้เป็นตัวตนไม่ได้เป็นหญิงไม่ได้เป็นชายไม่ได้เป็น ใหญ่โตอะไรหรอกไม่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้เป็นกษัตริย์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้เป็น อะไรทั้งสิ้นเป็นจริงๆคือทุกอริยสัจแต่มันไม่รู้นะมันวิปลาสไปว่ามันนี่แหละ เป็นคนเป็นผู้หญิงแล้วยิ่งใหญ่ มีอานุภาพมีอำนาจมีความสามารถที่จะทำอะไรเบียดเบียนใครก็ได้ และก็เห็นคนไม่เป็นคนก็ได้ คนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคน คนเห็นคนใช่คนใช่คนไม่ กำเนิดคนเป็นคนทุกคนไปจนหรือมีผู้ดีไพร่ไม่พ้นคน แต่คนนี่ก็ยังสมมุตินะจริงๆก็คือทุกข์ เขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์แต่มองไม่เห็นนะ มันนี่หน้าตาไม่ดีแต่ไม่ได้เคยมองว่าเขาก็แก่เจ็บตายอยู่กำลังแก่เจ็บตายอยู่ไหมเรานี่หน้าตาสวยหน้าตาหล่อ เราก็คือทุกข์อริยสัจและก็แก่เจ็บตาย หัดคิดให้มันเป็นบ้างนะ ท่านทั้งหลายอย่า คิดว่ากูแน่เลยนะคิดว่ากูเป็นทุกข์อริยสัจบ้างบ้าง หรือบ่อยๆแล้วจะ ฉลาดขึ้น คนที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยหาได้ยาก ปัญญาชีวิตชีวีตมหุเสฏฐัง นักปราชญ์กล่าวชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอยู่ด้วยอวิชชาโมหะ เลว ชั่ว ต่ำทราม จำเอาไว้เลย เล่ากันมาว่าทาสีนั้นได้เคยเป็นนายของนาง ลูกทาสีที่ นาง ภรรยาใหญ่นี่ไปเกลียดเนี่ยมันเคยเป็น นายเจ้านายของนางมาก่อน นี่วัฏสงสารมันน่ากลัวอย่างนี้ ไอ้คนที่มาเป็นแม่เป็นพ่อเป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องของเราในชาตินี้ แต่ก่อน มันก็ เคยเป็นอะไรอะไรอะไรกันมาแล้ว ซ้ำซากมากมาย ไอ้สามีของเราหรือไอ้ภรรยาของเรามันอาจจะเป็นแม่เราเป็นพ่อเราเป็นพี่เราเป็นน้องมาแล้วซ้ำซาก แล้วก็อาจจะเคยได้ โลภโกรธหลงฆ่ากันเบียดเบียนกัน จำไม่ได้เลย หรือเคยเกื้อกูลกันมา เพราะฉะนั้นควรจะตั้ง เจตนาเอาไว้ว่าเราจะ ให้อภัย อดโทษไม่ถือโทษ แก่สรรพสัตว์ ทั้งวัฏสงสาร เขาจะมาเบียดเบียนเราก็จะไม่ถือโทษ อดโทษให้ยกโทษให้กับเขา เพราะเราก็เคยเบียดเบียนเขามาแล้วและเราก็จะไม่เบียดเบียนเขา ด้วยอานุภาพ ของความกรุณาหรือของ ปัญญา หรือของ กรุณาศีลอะไรที่ เกิดขึ้นในใจนี่แหละ ทาสีนั้นได้เป็นนายของนางครั้งพระทศพลพระนามว่ากัสสปะ ส่วนนางได้เป็นทาสี มันเปลี่ยนกันนะชาติที่แล้ว นางไปเป็นทาสี อยู่ใต้อำนาจเขาเขาเป็นเจ้านาย เธอก็ทุบตีทาสีนั้นด้วยก้อนดินและท่อนไม้ และกำหมัดเป็นต้นเนืองๆก็เอาหมัด ต่อยก็ให้ทุบให้ไอ้ทาสีมันก็ไม่กล้าจะสู้หรอก ทำไมอ่ะเอาก็มันเป็นทาสี ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเขาห้ามสู้ขืนสู้ก็ โดนลงโทษหนักเข้าไปอีก ทาสีนั้นก็เหนื่อยหน่ายเพราะการกระทำนั้น โอ้ อะไรเนี่ยเป็นทาสก็ลำบากแล้ว ยังโดนทารุณกรรมเนาะ ด้วย ไอ้โลภโกรธหลงอีกอะเนี่ย อาตมาก็เลยพูดบ่อยมากว่าชีวิต คือความมหัศจรรย์ของบุญ และความทารุณของบาปส่วนใหญ่มันเป็นความทารุณของบาปคือของไอ้โลภโกรธหลงริษยาตนีนี่แหละท่านทั้งหลายเป็นทาสมันทำไมเนี่ย ให้มันทารุณตัวท่านและคนอื่น น่าเศร้าเนาะชีวิต ทาสีเหนื่อยหน่ายเพราะการกระทำนั้น ก็ได้กระทำบุญทั้งหลายมีการให้ทานเป็นต้นเผอิญนางก็ฉลาดขึ้นมาอีก รู้ว่าบุญมีอานุภาพแต่ว่ามันฉลาดไม่เต็มที่นะ ทำตามกำลัง ให้ทานรักษาศีลฟังธรรม แล้วก็ตั้งความปรารถนากับบุญที่ได้ทำทั้ง10อย่างนั้นว่า ในอนาคตการชาติต่อไป ขอเราพึงเป็นนายมีความเป็นใหญ่เหนือหญิงนี้เถิด ชาตินี้เรามันต่ำต้อยเพราะบุญเราน้อย เอาละเราก็จะทำบุญตามกำลังของเราแล้วก็อาศัยอานุภาพบุญเนี่ย ให้จัดการให้เราไปเกิดในชาติต่อไปให้มันใหญ่กว่า ไอ้หญิงคนนี้แล้วเราก็จะได้จัดการกับมันเรียกว่าแค้นข้ามชาติ หนังกำลังภายในก็จะต้อง สอนกันว่า บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องชำระ แน่10 ปี 20 ปีก็ไม่สายเกินไปไอ้นี่กิ๊กก๊อก ต้องเอาเลยว่า แค้นต้องจองเวรกันไปตลอดวัฏสงสารนี่แหละเอาเลย นึกว่าเท่ก็เอาเลย นึกว่ามันแน่ก็เอาเลยนะไม่ห้าม เพราะว่า คนโง่ ย่อมทำภัย อุปัทวะอุปสรรคคือทุกข์ทั้งมวลให้แก่ตนและผู้อื่นไม่ได้ทำเรื่องอื่นไม่ได้หรอกเราวิธีการอย่างหนึ่งก็คือ การ ทำบุญและอธิษฐานจองเวรคนอื่นเขานั่นแหละ ขอเราพึงเป็นนายมีความเป็นใหญ่เหนือหญิงนี้เถิด ก็เป็นไปตามนั้นภายหลังทาสี ในชาตินั้นก็ตายจากอัตภาพนั้นแล้วเวียนว่ายเกิดตายเกิดตายไปไปมามาอยู่ จนมาถึงในพุทธุบาทการนี้ในสมัยพุทธเจ้า องค์พระ มหาสมณเจ้าสมณโคดม นางก็เลยมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในหมู่บ้านขยา ก็เลยไปมีสามีตาม บุญที่อธิษฐานไว้ ส่วนนายหญิงที่ เคยรังแกเขาเบียดเบียนเขาในชาติก่อน ได้เกิดเป็นทาสีของนาง นางก็จึงเบียดเบียนเธอเพราะผูกอาฆาตกันไว้อย่างตกลงที่เรามาเกิดมาตายมาอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยก็เพื่อมาจองเวรอาฆาตกันนั่นเองนะ เราจำได้บ้างไหมเนี่ยว่า เราอาฆาตคนไปกี่คนนะ มึง มารังแกกูหรือมึงมาแกล้งกูมึงมาทำให้กู เสียประโยชน์กูก็จะต้องจัดการกับมึง อ้าวแล้วคนที่เขาโดนจองเวรเขาก็คิดอย่างเราได้เหมือนกันอ้าวงั้นก็ได้การ ต่างคนต่างก็ไปทำบุญ เวลาทำบุญเราก็ต้องอธิษฐานขอให้เราเนี่ย ได้ไปเกิดเหนือกว่ามันแล้วก็ จะได้จัดการรังแกเบียดเบียนทำร้ายฆ่ามันให้ตาย คนนั้นเขาก็ทำอย่างนั้น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ สะใจไหมเจอหน้ากันก็ต้องลุยกันละ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า มันได้ประโยชน์อะไรเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรเนี่ย ถ้าคนไม่ได้ทำบุญมันก็จะโดนเต็มที่เลยไม่รู้เรื่องบุญ โดนเขาทำร้ายก็แล้วไป ก็แค้นนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้จะไปโต้ตอบจองเวรได้ยังไง แต่ไอ้คนที่มันเกิดมารู้เรื่องบุญ แต่ว่าใช้บุญไม่เป็นประโยชน์ใช้บุญเพื่อสนอง โทสะอาฆาตของเรา ก็จะได้เพิ่ม เวรเพิ่มทุกข์ในวัฏสงสารต่อไปอีกไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นต้องสำเนียกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่าบุคคลใดทำบุญไว้แล้ว ตั้งความปรารถนา เพื่อ สิ่งอื่นนอกจากพระนิพพานชื่อว่าเป็นมิจฉาปฏิปทาทั้งสิ้น อย่างเรื่องที่พูดนี่แหละพอทำบุญแล้วให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบูชา พระรัตนตรัยต้นโพบูชาเจดีย์อะไรก็ตามพอฟังแล้วไปปฏิบัติธรรมด้วย ก็ตั้งความปรารถนาว่าด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำทั้งหมดนี้ขอให้ข้าพเจ้า เกิดไปในชาติต่อๆไป เราพึง เป็นนายของไอ้คนที่เราเกลียดแล้วก็กลั่นแกล้งทำร้ายมัน ไม่มีที่สิ้นสุดนี่ ชัดเจนไหมว่ามิจฉาปฏิปทาเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้คนก็เกิดว่าเขาก็ไม่ได้อธิษฐานแบบนี้ไม่ได้ตั้งความปรารถนาแบบนี้ เขาทำบุญแล้วเขาก็ตั้งความปรารถนาว่าขอให้เขา ได้ไปเกิดในสวรรค์ได้ไปเกิด เป็นมนุษย์ก็ให้ได้ เป็นผู้มีอำนาจมีศักย์ใหญ่ ก็เป็นมิจฉาเหมือนกันเพราะมันได้วัฏฏะสงสารมาคือได้เกิดแก่ตายมา ก็ได้ทุกอริยสัจมานั่นแหละไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร เพียงแต่ว่าไม่ได้ไป ตั้งความปรารถนาเพื่อจองเวรเพื่อ เจริญโทสะ เจริญ อกุศลกรรม ดีกว่านิดแต่ไม่ได้ดีมากอะไร ก็รวมเป็นมิจฉาปฏิปทา ด้วยเหตุที่ ผูกอาฆาตกันพอเกิดเห็นปุ๊บนี่เบียดเบียนเลยนะ เจอหน้าก็ถีบสักทีนึง ทุบหัวสักทีนึงนี่ เมื่อเบียดเบียนอยู่อย่างนี้นางก็ได้จิกผมใช้ทั้งมือทั้งเท้าตบถีบโดยเต็มที่ ทั้งไม่มีเหตุที่สมควรเลยเจอหน้ามา เขากำลังทำงานอยู่ก็เดินไปจิกผมซะ ตบซะ เหยียบกระทืบซะอีก มีอยู่ในโลกนี้นะ เราได้ถูกทำอย่างนี้มาแล้ว และเราก็เคยทำอย่างนี้กับคนอื่นมาแล้ว เห็นไหมล่ะ หมามันนอนอยู่ก็เตะหมาซะบ้าง